โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น take สอง
To the game.
เพราะว่า take แรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้เราก็อยู่ในกันอยู่กับเอ่อ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับ แต่คลิปอื่นๆจะเป็นคลิปเปิดแพ็คแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาเปิดแพ็คกันเพราะว่าเราไม่มีเพชรมาเปิดแพ็คนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สายเติมด้วย เราจะมาเล่นแมตช์หนึ่ง ระหวังว่าเน็ตน่าจะดีนะครับ แต่ถ้าเน็ตไม่ดีก็ โอเค ดี อัพ Star Pass ก่อนขั้นแรก นี่นะครับก็จะได้เป็นตัวของนักเตะเอาไป train ลาอูหรือ พวก เอ่อคิงเคนนี่ดาวกริชนะครับ เอ่อมาเราจะมา train กัน แล้วก็จะ มาดูกันนะครับว่าคิงเคนนี่ดาวกริชนั้นจะเล่นเป็นยังไง กับแมตช์แรก เอ้ยไม่ใช่แมตช์แรก กับแมตช์ที่ประมาณแมตช์ที่ห้าของเขา มาลุ้นกันว่าคิงเคนนี่ดาวกริชนั้นจะเป็นยังไง โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปเอ่อปรับเพนภาษาไทยนะครับ เพราะว่าอ่านไม่ออก จริงๆผมเป็นคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก โอเค โอเค ตอนนี้เราก็ยังต้องเอ่อรอให้แมตช์ของ take ที่แล้วเล่นเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้ แล้วก็จะมาดูกันว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เอ่อ ว้าว เออแพ็คที่น่าสนใจสำหรับผมก็จะเป็นแพ็คนี้นะครับ เพราะว่าแพ็คอื่นก็ไม่มีให้เปิด เราจะมา ทำอะไรดี เออ เราจะมารีวิวทีมแล้วกัน เพราะว่ามาเราต้องรอแมตช์ที่แล้วก่อน ทีมนี้ก็เป็นทีมที่ไม่มีอะไรมาก เป็นทีมที่เออ สภาพก็อาจจะเป็นทีมที่ดีระดับหนึ่งแต่เราควรขึ้นร้อยสอง ซึ่งตอนนี้ โอ วี ไอ เป็นร้อยหนึ่งอยู่ นี่ทีมผม ก็ ผมคิดว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าเราต้องหาตัวมาเพิ่มแบงก์ก็คือมาร์คคิราโน เราต้องทำภารกิจอะไรใครรู้บอกทีผมขอร้องบอกผมด้วย จริงๆอยากเล่นอยู่นะ แต่ว่าแมตช์ที่แล้วมันมันยังเล่นไม่ได้ตอนนี้ เราจะมาดู Retro Star กันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อ้อผมก็ทำไปหมดแล้วนะครับ เหลือแค่แลกมาร์คเคลาโนซึ่งผมไม่มีตัวแรก แล้วก็ เราต้องรอ week สามซึ่งจะปลดล็อกในอีกสี่วัน ซึ่งก็คือวันพฤหัส ที่กำลังจะถึงนี้ เออ เราจะเอาแพ็คอะไรดี เออ ผมคิดว่า เราจะลองสุ่มอันนี้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอกาสได้แพ็คนั้นเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ แพ็คอันแรกผมอยากได้มากเลย มาร์คเคลาโนอยู่ไหน นักเตะอะไรสักอย่างก็ได้ผมขอร้องมาเคลาโนนักเตะอยู่ไหน แล้วไม่มี มาดูการเซ็นสัญญาปริศนากัน โอเคตอนนี้เราก็ต้องรอการเซ็นสัญญาปริศนาเลรีเอ่อ รีก่อนนะครับ นับแต่ฮีโร่เราจะมารับของรางวัลกัน ผมไม่แน่ใจว่ารับไปยังอ้อนี่ครับ ฮะ เอ่อโอเคนะครับตอนนี้เราก็ต้องมาทำภารกิจนี้เสร็จเพื่อได้มาร์คคิลโน แต่ผมว่าผมยังไม่อยากทำเท่าไหร่เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมี ฮะ โอเคครับผมผมแพ้ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอเคตอนนี้เราก็สามารถเล่นแมตช์ได้แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็เข้าแมตช์เลย มาลุ้นกันว่าจะแหลกหรือเปล่าเพราะว่าเน็ตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเจอกับ เอฟ ซี บาร์เซโลนา เป็นพาร์ทหรืออะไรสักอย่าง มีดอนดารุมาเป็นผู้รักษาประตูโรนัลโดอาร์ไนเป็นกองหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมของเราเจอกันที่สนามของเรอัลมาดริดหรือว่ามาดริดเป็นทีมเจ้าบ้านนะครับ ทีมนี้ก็จะมีโรนัลโดอาร์ไนและดอนดารุมาเป็นผู้รักษาประตูมีโมฮัมเหม็ดซาร่าเป็น อาร์ ดับเบิลยู นะครับทีมนี้ เมื่อกี้อ่านไม่ค่อยทันครับมองไม่ค่อยเห็น โอเคนะครับตอนนี้ก็ลาอูกอซาเลสเลี้ยงมาแล้วโอเคเน็ตไม่แหลกนะครับ โอ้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  โอ้บอเบเด้ กิสมัน บัลลัก แล้วคิงเฮนี่ดาวกริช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 เลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมาตัดโอเคครับโดนได้แล้วครับเรียบร้อย ผมคิดว่าผมใช้โอกาสทองได้สิ้นเปลืองมาก เมื่อกี้ก็คือถ้าเป็นคนอื่นอาจจะคุมหลุดไปได้นะครับแต่ผมทำไม่ได้ เพราะว่า สำหรับผมผมคิดว่าผมเล่น FC Mobile ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เอ้า โหผมกดผิด ไม่นะ ไม่นะ <laughs> อุตส่าห์หลุดไปแล้ว พระเจ้า ไม่น่าเลย เอ้ากรีดมันฟาวป่ะน่ะ ไม่ฟาวครับไม่ฟาว โอ้โออานาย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 สวยครับชไมเคิลเซฟได้ เออเป็นทางของลาอูกาสเลสแล้วดราวกิช โอเคครับดราวกิชโดนดักบอล แล้วเป็นทางโรนัลโดอานายเจอกับฟันไดครับ โอเคครับแล้วเป็นทางของมาริครับผมนะครับบาร์เซโลนาได้ทุ่ม มาให้กับโมฮัมเหม็ดซาร่า อะไรนะ ผมก็โดนนะครับบางตัวอาจจะอ่านไม่ไม่ออกหรือผมไม่รู้จัก ฮะ อ๋อล้ำล้ำนะครับล้ำล้ำ เออเราจะข้ามไปในช่วงครึ่งหลังกันเลยนะครับโอเคนะครับครึ่งแรกก็ได้จบไปแล้วเมื่อกี้ แล้วตอนนี้เหมือนว่า เอ่อ สถานการณ์ของเราอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เป็นทางของบาร์เซโลนาที่เริ่มบุกขึ้นมาทางกองหลังของมาดริดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ซาร่ายิงแล้วชไมเคิลเซฟครับ ลูกนี้ซาร่ายิงโคตรสวยแต่ชไมเคิลเซฟสวยกว่า ผมไม่รู้ว่าชไมเคิลคนอื่นเป็นยังไงนะครับ แต่ชไมเคิลผมก็ใช้ได้ เหนียวเหนียวเลย เออคิดเห็นกับชไมเคิลยังไง เออก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมอยากรู้ว่ารู้สึกยังไงกับชไมเคิล ตำนานผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วลาอู ลาอู ลาอู ลาอูกอนซาเลส ลาอู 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 หลุด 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 อ้าฮ่าฮ่า โอ้ ยลาอู เอ้ย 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 โอ้จ่ายผิด ผมคิดว่าผมใช้โอกาสทองได้เปลืองแบบเปลืองแบบมหาเปลืองเลยแหละครับ โอกาสทองมีต้องเยอะแต่ใช้ไม่ได้สักครั้ง เฮ้ยลาอู ลาอู ลาอู ลูกพ่อ หนึ่งประตูต่อศูนย์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ขึ้นนำแล้วเรียบร้อย โดยลาอูกัปตันทีมนะครับ ลาอูใส่เสื้อเบอร์เจ็ดด้วยตำนานกัปตันทีม เป็นเบอร์ตำนานของราชันนะครับ หรือเรอัลมาดริด ผมไม่ได้ใช้ชื่อใช้เออเสื้อมาดริดนะครับ เพราะว่า ลืมเปลี่ยน ผมเพิ่งได้เสื้อมาใหม่แล้วผมคิดว่า ผมลืมเปลี่ยน ผมเปลี่ยนเป็นเสื้อนี้เพราะว่าผมคิดว่ามันสวยแต่ผมคิดว่าเสื้อมาดริดสวยกว่า มั้งนะครับ สำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้ ดาวกริชล้มก็ได้นะลูกพ่อ ดาวกริช โรนัลโด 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 อาร์ไน อาร์ไน แล้วโดนอุปาเมกาโนตัด อองตวนกริชมัน กริชมัน ตอนแรกผมคิดว่าจะซื้ออาดากูเลนะครับ แต่มันกลายเป็นอองตวนกริชมันเพราะว่าเพื่อนผมแนะนำ อูฟาว เรียบร้อยครับ อุปาเมกาโนโดนใบแดง อุปาเมกาโนโดนใบแดงเลยนะครับ เราต้องเอาลูดิเกอร์มาวางไว้ เออเป็นกองกลาง ไม่เข้า สวยครับจะไมเคิลเซฟครับลูกนี้ อย่าเข้าเถอะ ได้โปรด ได้โปรด ได้โปรดหลังเกมแล้วอย่าเข้า เอ่อ ถ้าดูคลิปนี้จบก็ฝาก ช่วย ช่วยบอกผม ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่ารู้สึกยังไงกับปีเตอร์ชไมเคิล นาย นายทวารที่เหนียวที่สุดที่ผมเคยใช้ แต่อาจจะมีคนอื่นที่เหนียวกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่เคยใช้เพราะว่างบผมไม่มี และชไมเคิลผมก็ขายไม่ได้ด้วย โอเคนะครับสำหรับแมตช์นี้เราก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วผมจะแชร์ไปที่ลีกของผม แล้ว นี่นะครับ เราชนะแล้วเล่นมาต้องเยอะ เราเพิ่งชนะ โอเคนะครับแมตช์นี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงกับเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝาก subscribe ด้วยแล้วก็ subscribe ก็คือกดติดตาม เอ่อแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแค่นี้ครับขอบคุณครับ